สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ยุทธศาสตร์การเมืองการเลือกตั้ง ยุทธการดับประยุทธ์จันทร์โอชา พลันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้นำร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ขึ้นทูลเกล้าความคลุมเครือในเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญก็เริ่มคลี่คลาย ในอีกด้านหนึ่งจึงเท่ากับเป็นการให้คำตอบถึงฐานที่มาของการเดินสายไม่ว่าจะที่สมุทรปราการไม่ว่าจะที่นครศรีธรรมราช ปรากฏการณ์เปิดตัวของแต่ละพรรคการเมืองจึงกลายเป็นเรื่องธรรมดาอย่างปกติยิ่ง โดยเฉพาะการสร้างความแจ่มชัดว่า ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แนวโน้มหนึ่งอันอาจถือได้ว่าเป็นแนวโน้มใหม่ก็คือตัวของนายกรัฐมนตรีมิได้จำกัดเพียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกับเมื่อตอนเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 อีกแล้ว จุดเปลี่ยนอย่างสำคัญน่าจะมาจากแบบวิธีการเลือกตั้งที่หวนกลับไปใช้รูปและโครงสร้างเหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อปี 2544 เพียงแต่ยกระดับสูงขึ้นยิ่งไปอีกคือการเลือกนายกรัฐมนตรี โอกาสผลการเลือกตั้งที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกนั้นจะมีสูงอย่างยิ่ง การเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2544 อาจไม่แจ่มชัดว่าจะไปสู่การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงหรือไม่ หากแต่เมื่อคุณทักษิณชินวัตรได้เข้าดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็เริ่มมีความแจ่มชัด เป็นความแจ่มชัดจากผลการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ 2548 และจากนั้นความแจ่มชัดนี้ก็ไม่เคยเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งเมื่อเดือนธันวาคม 2550 ที่ส่งผลให้คุณสมัครสุนทรเวชได้เป็น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม 2554 ที่ส่งผลให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เป็น การเลือกตั้งในเดือนมีนาคม 2562 ภายใต้รัฐธรรมนูญ 2560 อาจพลิกผันแปรเปลี่ยนไปบ้าง แต่พลันที่มีการแก้ไขก็หวนกลับมา การเลือกตั้งครั้งต่อไปคือการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีตรง หากเมื่อรูปการเลือกตั้งดำเนินไปเหมือนกับการเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2544 ก็มั่นใจได้เลยว่าการกำหนดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีความหมายอย่างแหลมคมยิ่ง ความหมายโดยตรงคือสกัดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความหมายโดยตรงคืออาศัยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่พรรคกำหนดให้เป็นหัวหมู่ทะลวงฟันในการเอาชนะการเลือกตั้งให้จงได้ ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด สภาขยายเวลาสอบปมบิ๊กตู่แจกเงิน 5 ล้านบาทแลกโหวตชวนหลีกภัยชี้เหตุไม่มาชี้แจง ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึง กฎหมายสำคัญที่จะต้องพิจารณาเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยสามัญ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ว่าจะเชิญตัวแทนวิป 3 ฝ่ายมาหารือก่อนเปิดสมัยประชุมถึงเรื่องที่ค้างพิจารณาอยู่100 กว่าเรื่อง อาจจะขอความร่วมมือจากสมาชิก ประชุมเพิ่มเติมในวันศุกร์อย่างน้อยเดือนละ 1-3 ครั้งเพื่อสะสางเรื่องที่ค้างคาให้หมดไป เมื่อถามว่ารัฐบาลได้ติดต่อมาทางสภาเพื่อขอเปิดสมัยวิสามัญพิจารณาพรก.ควบคุมโรคติดต่อแล้วหรือไม่ นายชวนกล่าวว่า ยังไม่มีการประสานและเสนอกฎหมายมาหากประสงค์จะเปิดสมัยวิสามัญก็ทำได้สภายินดีให้ความร่วมมือแต่ขณะนี้เหลือเวลาอีก3 สัปดาห์จะเปิดสมัยประชุมตามปกติ เมื่อถามถึงกรณีฝ่ายค้านเตรียมยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ในสมัยประชุมหน้านี้นายชวนหลีกภัยกล่าวว่าทำได้ตามรัฐธรรมนูญเพราะสมัยประชุมที่แล้ว ก็เปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติอยู่ที่จะเสนออภิปรายในช่วงเวลาใดเท่านั้น เมื่อถามถึงความคืบหน้าของคณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีนายวิสารเตชะธีรวัฒน์สสจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทยกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแจกเงิน 5 ล้านบาทให้สสที่ชั้น 3 ของรัฐสภาในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีครั้งที่ผ่านมา นายชวนหลีกภัยกล่าวว่า คืบหน้าทุกสัปดาห์ตนได้ขอให้นายแพทย์สุกิจ อัตโถปกรณ์ที่ปรึกษา ประธานสภาเข้าไปช่วยดูแลตรงนี้ด้วย นายชวนหลีกภัยกล่าวว่า ปัญหาอยู่ที่ว่าเชิญแล้วเขาไม่มีเวลามาก็ต้องขอความร่วมมือเขา เพื่อคณะกรรมการจะได้มีเวลาทำงานตนก็ตามเรื่องทุกสัปดาห์ เดิมกำหนดกรอบเวลาสอบไว้แต่เพิ่งมีการขอขยาย เวลาเมื่อสัปดาห์นี้เพราะไม่สามารถสอบได้ตามที่เชิญมาทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองศึกใหญ่ช้างชนช้างการเมืองพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ ใครที่ประเมินว่าสถานการณ์การปลดธรรมนัส พรหมเผ่า นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ออกจากตำแหน่งมากด้วยความละเอียดอ่อนและอ่อนไหวในทางการเมืองก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์การยึดอำนาจ กำกับดูแลงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคประชาธิปัตย์แรงกว่า แรงเพราะกรณีของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ เป็นเรื่องระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร เป็นเรื่องภายในของ3 ป.อาจสร้างความไม่พอใจให้กับธรรมนัสและนฤมล แต่เมื่ออำนาจในการกำกับดูแลมาอยู่ในมือของ รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร เรื่องก็น่าจะเรียบร้อย เนื่องจากในความเป็นจริงอำนาจก็ยังอยู่ในมือของธรรมนัส พรหมเผ่าอย่างไม่ต้องสงสัย ทุกกระบวนท่าเพื่อเอาใจพี่ใหญ่เอาใจพลังประชารัฐ ตรงกันข้ามการยึดอำนาจจาก4กรม มาจากมือรัฐมนตรีมาจากรองนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ต่างหากที่แหกขนบ คำว่าขนบในที่นี้ คือขนบระหว่าง รัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากเด่นชัดยิ่งว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาจากพรรคประชาธิปัตย์ เมื่องานของรัฐมนตรีว่างลงก็ชอบที่รัฐมนตรีจะต้องดึงกลับมาอยู่ในความรับผิดชอบของตน เว้นแต่จะมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีเข้าไปดำรงตำแหน่งแทนที่ ในเมื่อยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรียังไม่มีใครแต่งตั้งรัฐมนตรี คนใดจากพรรคพลังประชารัฐเข้าไปก็ชอบที่จะเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการ และรายงานไปยังรองนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ การมอบงานให้กับพลเอกประวิตรเข้าไปดูแลไม่ผ่านรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์จึงไม่ชอบ ความรุนแรงบานปลายของสถานการณ์นี้ ไม่เพียงอยู่ที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ จะยืนยันว่าเป็นงานของพรรคพลังประชารัฐหากแต่ยังอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ เป็นความไม่พอใจ ตั้งแต่เลขาธิการไปจนถึงหัวหน้าพรรค เน้นย้ำให้ตระหนักในเรื่องของมารยาทความถูกต้องทางมารยาทและยืนยันอำนาจของตน 100% เต็มเปี่ยม นี่คือศึกใหญ่ศึกใหม่ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคประชาธิปัตย์ ความคืบหน้าล่าสุด3 ป.ล่มสลายธีรัชชัยชี้ประยุทธ์เบื่อนายกขาลอยทิ้งประวิตรโดดเดี่ยว นายธีรัชชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์กรณีพันเอกสุชาติ จันทรโชติกุล อดีตประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ ย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย ของนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ที่ชูจุดขายให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกต่อในสมัยหน้าว่าเป็นเครื่องบ่งบอกความสัมพันธ์ของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร รองนายก และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้แยกออกมาชัดเจน การที่พันเอกสุชาติไปอยู่กับพรรคใหม่สะท้อนให้เห็นว่า พลเอกประยุทธ์มีบทเรียนว่าการเป็นนายกแบบขาลอย ให้คนอื่นดูแลพรรคแทนอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีในการบริหารอำนาจ ซึ่งนายฉัตรชัยมีความเชื่อมโยงกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงคิดว่า3 ป.ได้แยกกัน โดยพลเอกประยุทธ์อยู่กับพลเอกอนุพงษ์และพลเอกประวิตรอยู่คนเดียว